ครับตอนนี้อยู่ร้านอยู่ที่กอแต้ซีฟู้ดที่คลองด่านนะครับ ร้านนี้มีสองบรรยากาศนะครับ open air นะครับริมคลองนะฮะคลองนี้เป็นคลองสาขา แล้วก็แยกเข้าไปลงเอ่อ ลงทะเลนะครับ คือลงทะเลอ่าวไทยนะครับ นะครับ ถ้าคนชอบเย็นๆติดแอร์ก็นั่งในห้องได้นะครับ ร้านนี้จะแต่งสไตล์ออกออกบ้านๆนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนบ้านอยู่อาศัยแต่บรรยากาศดีนะครับ แต่อาหารจะอร่อยหรือเปล่า ปริมาณจะเป็นยังไงอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวลองกินดูนะครับ ถ้าครับถ้าคลิปนี้ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์และกดและกดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีคลิปดีๆ ตลอดไปนะครับ นะครับ เป็นคลองนะฮะคลองที่อยู่ที่คลองด่านนะฮะ คลองนี้ก็เชื่อมกับทะเลนะครับนะฮะบรรยากาศโดยรอบ มีป่าโกงกางด้วยนะครับนะฮะนี่มาก็วันที่สิบสาม เมษาหกสี่นะครับ มากระทันหัน อยู่ๆแม่ก็ชวนมาเฉยเลย ไม่ได้ตั้งหลักนะครับ มีบรรยากาศอยู่สองโซน โซน open air กับ กับข้างนอกฮะริมคลองนะฮะคลอง ครับผม แม่อยู่ไหนเนี่ย นะร้านกอแต้ซีฟู้ดคลองด่านนะ ครับ อาหารจานแรกคือปูนิ่มนะครับ สั่งไปสี่อย่างนะครับ มีต้มยำโป๊แตกด้วยนะครับ นะฮะแต่ปูนิ่มรู้อร่อยหรือเปล่านะครับ สั่งไปไปสี่อย่างนะฮะ แม่ เป็นไงบ้างหิววันนี้กินข้าวมายัง เอาอะไรหิวเลยชวนมากินข้าวนอกบ้าน อ่า แล้วสี่อย่างยังมีอะไรดูนะฮะ ท้องฟ้าเริ่มมืดสลัวแล้ว นะฮะดูอร่อยหรือเปล่า ครับปลาเก๋าลวกจิ้มนะครับสามร้อยห้าสิบปริมาณถือว่าเยอะนะฮะเดี๋ยวต้องลองกินว่าปลาสดหรือเปล่า เด้งไหมหวาน นะหวานหรือเปล่า ชุ่มฉ่ำไหมอ่านะฮะ ต้มยำโป๊แตกนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ อันนี้ปลาเก๋าสาวแกวลาบปลาอินทรีนะครับบอกให้เน้นข้าวคั่วหอมๆรสกลางๆนะครับ ไม่เผ็ดเอากับเปรี้ยวๆนิดนึง ลาบปลาอินทรีนี่สองร้อยนะครับนะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ กระเทียมพริกไทยปูนิ่มก็
ให้แม่กินดิแม่กิน
สองร้อยห้าสิบบาท
อืม
นะปูนิ่มสองร้อยห้าสิบบาทอร่อยไหมแม่ รสชาติเป็นไงบ้าง
ไหนเดี๋ยวจะให้ให้แม่ลองชิมดิ
อ่าให้แม่ลองชิมดิอ่าลาบ เป็นไงเป็นไงลาบเป็นไงบ้าง ลาบปลาอินทรีอร่อยไหม
อ่ะลองชิมอีกครั้ง
อีกคำหนึ่ง
อ่าไม่เอาเลย
อ่าอ่านายชิมนายชิมเออเป็นไงลาบปลาอินทรี
อืมอร่อย
อร่อยใช่ไหมอ่าสองร้อยสิบบาทแสดงว่าจานนี้คุ้มค่าแต่ดูปริมาณกับราคาแล้วนะครับ ถือว่า ไม่แพง
ถูกนะ
เหลือแต่รสชาติเท่านั้นนะครับ แต่ร้าน
อร่อย
ก็แต่ กอแต้ซีฟู้ดนะครับ รัฐสวัสดิการของรัฐรับหมดนะครับเราชนะคนละครึ่ง นะฮะ รับทุกโครงการที่เป็นของรัฐบาลนะครับ นะฮะ ใครเงินเหลือก็เชิญมากินร้านนี้ได้เลยนะครับถ้าอร่อยตั้งใจว่ามาซ้ำนะฮะเพราะหลายร้านส่วนใหญ่จะไม่ยอมรับนะฮะ โครงการรัฐต่างๆร้านอื่นจะไม่ยอมรับแต่ร้านนี้ยอมรับซึ่งซึ่งหายากนะครับ แต่บัตรวีซ่ารับอยู่แล้วครับ เขาบอกถ้าบัตรวีซ่าเนี่ย ห้าร้อยรูดได้นะครับถ้าต่ำมาห้าร้อยไม่รับไม่เสียค่าธรรมเนียมนะ
ลืม
ข้าวนี่ หกสิบบาทนะครับโถละหกสิบดูแล้วโถคุ้มกว่าจานละยี่สิบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมกัน ปลากระพงลวกจิ้มนะครับ สามร้อยห้าสิบบาท ปลาก็สด แต่ เหมือนมาเยอะมันลองผักหนาครับผม นะครับให้ดูนี่นี่ลองผักหนา ผักหนาแบบ ถือว่า ไม่ ไม่ถูกอะลดถือว่าราคากลางๆแล้วกันก็ลองลองผักเยอะป่ะ เนื้อปลาแต่เนื้อปลาผ่า
น้ำจิ้มอะ
ลองกินเนื้อปลาเต็มคำนะฮะ มันเครื่องเคียงแล้ว เครื่องเคียง นะฮะ
ขอเขาอีกสิ เพื่อนยังไม่พอ
นี่เขามีสองถ้วย
น้ำต้ม น้ำนี่น้ำต้มยำ ตัวต่างอ่ะ ลองดูครับว่า เนื้อปลานี่เป็นเป็น ปลากระพงนะครับ สด เนื้อปลาหวาน คือขึ้นจากทะเลอ่ะ มันก็ความเย็นถึง ปลาสดต้องเหงือกแดงนะถ้าพอเย็นเหงือกต้องเหงือกต้องแดง
เขามีแพเอง
ไม่แพ้เหรอ
ก็นี่ไงข้างหน้าแพเขาอะแพกอ
อืม อ๋ออ๋อ ตามข่าวว่ามีแผลเองฮะ
ร้านอาหารสด
นะครับ นะครับ ชิ้นใหญ่เต็มคำนะฮะ อร่อยตินิดเดียว ลองผักหนาไปอยู่แล้วไง นะเครื่องเคียง เครื่องเคียงเขามีทั้งซีฟู้ดก็มีนะครับ อันนี้น้ำจิ้มอะไรไม่รู้เรื่องไม่ถูกกัน ลองดูนะครับ ดูน้ำจิ้มเขาอร่อยหรือเปล่าน้ำจิ้ม ไม่รู้น้ำจิ้มอะไรแต่นี่เรียกไม่ถูก แต่ซีฟู้ดของเขาอร่อยแต่นี่อะไร
น้ำจิ้มขิงใส่อันนี้ใส่ขิง
อันเนี้ย เอาน้ำจิ้มขิงนะครับเห็นน้องบอกน้ำจิ้มขิง
เขาผสมขิง
อืม เอาขิงยิง
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะเป็นสีเขียว
อืมน้ำซีฟู้ดมันสีเขียว
สีเขียว
นะ ถ่ายอยู่ใช่ไหมอืมโอ้ผักเยอะ ผักผักกับผักเยอะไป ชิ้นยาวอ่ะ อืม ตั้งโอหวานกรอบ เปรี้ยวนิดๆก็อร่อยเลยฮะ เดี๋ยวมาลองดูว่าลาบปลาอินทรีนะครับ ว่าเขามีแพปลาเอง ครับเป็นไงบ้าง สอบผ่าน เอาไปที่สอบผ่าน อันนี้นะครับ มาใกล้เนาะ อ่า แล้วลองกินว่าอร่อยหรือเปล่า นี่แบบแม่น้ำจิ้มเลยนะครับลองกัดกันเลย ปูสดอยู่ปูนิ่ม แต่อ่อนเครื่องอ่ะ ผัดพริกไทยอ่ะ ความหอมของพริกไทยอ่ะ กระเทียมอ่ะ หอมของพริกไทยกระเทียมนะไม่ขึ้นนะฮะ ในบรรดาสามอย่างเลยนะครับ อันนี้ไม่ผ่านแต่หวานผ่านในความหวานของของปูนิ่มแต่พวกกระเทียมพริกไทยไม่ผ่านเพราะ มันไม่ขึ้นเนี่ยไม่ขึ้นลิ้นไม่ขึ้นจมูกนะฮะ
แล้วแต่คนชอบอะ
สองร้อยห้าสิบ อันนี้แต่คนชอบเหมือนกันถ้าคนไม่ชอบความหอมไม่ชอบกระเทียมไม่ชอบพริกไทยก็อาจจะชอบก็ได้ นะฮะ นำนะครับ ถ้ามาเนี่ยไม่ควรพลาดสั่งอาหารนะครับลาบปลาอินทรีนะครับ หวาน อร่อยชิ้นใหญ่เต็มคำนะฮะ ก็ทุกคนชอบแนวยำๆนะฮะ
มันก็อร่อย
อร่อยนะครับ
แม่แม่ชอบอะไร
แม่ชอบอะไร
ปูนิ่ม
ปูนิ่ม
อืม
อ๋อแม่ชอบปูนิ่มนะฮะแต่คนชอบยำๆออกเปรี้ยวๆนะฮะบอกข้าวคั่วเยอะๆหน่อยลาบปลาอินทรีอร่อยนะครับ นะฮะคือไม่ควรพลาด
ของเขาสดทุกอย่าง
ของสดทุกอย่างนะครับ
อาหารทะเลเขาสด
นะฮะ แต่ก็ ถ้าสั่งปลาเก๋าก็ตามทำใจหน่อยแต่ปลาปลาเก๋าก็อร่อยลูกชิ้นก็อร่อยนะทำใจนิดนึง ผักเยอะคือลองหนานะฮะแต่แต่ชิ้นเต็มเต็มคำนะครับนะฮะ นะครับ ก็ทุกคำ ไม่มีติ ผมยังจะข้าวก็อร่อยกับข้าว โอ้หกสิบบาท ให้ข้าวเยอะมาก
อร่อยไหมแม่
เดี๋ยว อ่าถ้าถ้าไม่อิ่มก็อาจจะสั่งอีกอาจจะสั่งอีก นะ
แต่ชิ้นเขาใหญ่จริง
แต่ที่ก็อาหารใหญ่นะฮะใหญ่ทุกชิ้นนะฮะ
ใหญ่ใหญ่มาก อืม อาจจะเป็นสองชิ้นของร้านอื่นอะแต่ที่นี่เป็นชิ้น
อืมจะถูก จะถูกแต่เชียร์ร้านนี้นะครับ ไม่ไม่ได้เงินนะครับแต่แต่ว่าของเขาเยอะสดถูก นะครับ อร่อยทุกคำไม่มีที่ตินะครับ อืม อร่อยครับ ข้าวอ่ะ ข้าวก็ลงตัว
ถามแม่แม่มีความเป็นกลางที่นี่อร่อยไหมแม่
ถ้ากลืนเข้าไปเสร็จเลย
แม่ที่นี่อร่อยเปล่า
อร่อย ปูนิ่มชอบปูนิ่ม
เออ ป้าปูนิ่ม
กินอาหารล้างคอนะครับเฉาก๊วยคาเมล่านมสดนะครับ นะครับแล้วของแม่ก็ สละลอยแก้วนะครับ สี่สิบบาทนะฮะ ของน้องก็สละลอยแก้วเหมือนกันนะครับ อ่า การในบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะครับ นะฮะ ดูโดยรอบนะฮะ หลังแสงไฟนี่เป็นคลองนะครับเป็นคลอง มืดแล้ว ครับราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า บาทถือไม่แพงนะครับแต่ระวังนิดนึงนะครับ รุ่นที่ว่าเราชนะเนี่ย รุ่นที่ไม่ใช้โทรศัพท์นะครับไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ คือทางร้านก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะครับเวลาก็ยื่นมาให้เรากดเนี่ย นะฮะทางร้านต้องสแกนบัตรผ่านก่อนแล้วก็ต้องกรอกราคานะครับไม่ใช่สแกนบัตรผ่านปั๊บไปยื่นให้เรากรอกนี้ไม่ใช่นะครับ พอเรากินหลักพันถ้าเรากรอกกรอกห้าตัวในหลักหมื่นนะครับ แต่หกตัวในหลักแสนนะฮะ เอ๊ะทำไมกดไม่เข้าปรากฏว่ามันต้อง พอสแกนผ่านว่าเงินคงเหลือเท่าไหร่นะครับทางร้านจะต้องใส่ราคาก่อนถึงยื่นให้เรากรอกรหัสนะเนื่องจากร้านก็ไม่เป็นเหมือนกันเอาเลยกัน ไม่ใช่เงินไม่ใช่เงินแม่พี่โดนซ้ำสองซ้ำสามนะเงินหายหมดนะ น้องดูย้อนหลังดูไม่เป็นอีกเอางี้ด้วยกันนะครับพี่นั้นหนูขอ ถ่ายบัตรประชาชนซ้ำอ่า พอถ่ายซ้ำเออเงินเงินก็ถูกต้องนะครับ ก็ระวังนิดนึง ถ้าเขายื่นให้เราถามคุณกดราคามาหรือยังเขาต้องกดราคาก่อนนะครับเราถึงจะใส่รหัสนะครับไม่งั้นเดี๋ยว เราจะขาดทุนนะครับจะจะเสียท่าร้านโดยร้านก็ไม่ได้เจตนาแล้วร้านก็ดูไม่เป็นด้วยก็ระวังหน่อยละกันนะครับ ร้านกอแต้ซีฟู้ดคลองด่านนะครับ ครับ วันหน้าจะพาไปถ่ายคลิปดีๆนะครับที่ ราคาถูกบรรยากาศดีๆนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ก็ติดตามนะครับว่า จะ mark white จะพาไปที่ไหนบ้างนะครับ ก็ กดไลค์กดติดตามถูกใจนะครับและแชร์ ก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับวันหน้าเจอกันครับผม